สวัสดีครับ ร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กลำลูกกาคลองสามนะวันนี้มีเป็นยางใหม่นะครับ ยางใหม่บริดจสโตนราคาโปรโมชั่นนะครับบริดจสโตน อันนี้เป็นยางใหม่เลยนะครับ เป็นเบอร์สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับ เป็นดูเลอร์ เอช ที หกแปดสี่นะครับ ปียี่สิบสองนะครับ สัปดาห์สิบแปดปียี่สิบสองเป็นเบอร์สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะครับ ผมเป็นยางใหม่ ยางใหม่เลย สภาพก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะมันเป็นยางใหม่ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ ยางใหม่บริดจสโตน ดูเลอร์ เอช ที หกแปดสี่นะครับผม Made in Thailand นะ ต่อไปนะครับเป็นบริดจสโตนเหมือนกันครับ เป็นเบอร์สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับ สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด เอช ที หกแปดสี่เหมือนกันนะครับ ปียี่สิบสองนะครับ สัปดาห์ที่เก้าปียี่สิบสอง นี่นะครับผมขอบสิบแปด สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด ขอบสิบแปดนะครับสี่เส้นอยู่สองหมื่นสามพันบาทนะครับสองหมื่นสามพันบาทยางใหม่ บริดจสโตนสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดใส่รถกระบะยกสูงหรือพวก Fortuner Mu X Pajero Ford Everest ได้หมดเลยนะครับ สนใจตัวไหนโทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า สอง สาม แปด เก้า สอง นะครับ ร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กลำลูกกาคลองสามนะครับยางมันจะมีหลายชุดนะครับ มันอยู่ในร้านผมไม่ได้เอาออกเอาออกมาถ่ายนะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ